เรารอมานานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับน้องคนที่สองดีใจมากค่ะที่น้องมาแล้วอะค่ะท้องนี้คือพูดจริงๆคือ แพ้หนักมากคือหมายถึงว่าทานอะไรไม่ได้เลยก็คือหมายถึงว่าตอนประมาณ6
ค่ะ
โมงเย็นนี่ก็จะเป็นช่วงของการอาเจียนค่ะขมคอแค่กลืนน้ำลายไปก็เป็นกลิ่นขมคอค่ะก็เลยแบบเอยหนักเหมือนกันค่ะ
อย่างของพี่บีเองครั้งนี้ยังไงบ้างคะน้องมาแล้วเตรียม
ก็ดีใจมากค่ะที่น้องมาแล้วอะค่ะเพราะว่าครั้งนี้บีก็กระตุ้นไข่ประมาณ 4-5 ครั้งเหมือนกันกว่าจะได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นการทำ
ค่ะ
ICSI ที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไปเราก็ต้องลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็แล้วแต่คือที่เห็นไปออกรายการหรือว่าที่ไปทำงานอยู่ก็คือตอนนั้นก็คือมีน้องแล้วอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามไปค่ะก็สู้แล้วก็ท้องนี้ก็แพ้หนักมากค่ะ
ตอนที่มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะในฐานะคุณแม่จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วค่ะ
ก็ตอนที่มาแล้วก็มาตรวจเลือดที่นี่แหละค่ะแล้วก็ วันนั้นสามีไม่ว่างมาด้วยแล้วก็มาคนเดียวแล้วพอคุณหมอบอกผลตรวจเลือดก็ร้องไห้ค่ะ
อ๋อ
ก็ คือมันจะเป็นช่วงที่เซนซิทีฟหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรารอมานานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับน้องคนที่สองถึงว่าเราจะผ่านคนแรกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบีก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอก
ต้องระวังอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมแม่ท้องนี้
ท้องนี้เหรอคะท้องนี้ก็ คือตอนนี้เราก็มีงานเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะไปทำงานเพราะว่าเรารับปากเอาไว้แล้วใช่ไหมคะก็หลังจากนี้ก็คงจะขอพักแป๊บหนึ่งอะค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนท้องนี้คือพูดจริงๆคือ แพ้หนักมากคือหมายถึงว่าทานอะไรไม่ได้เลยก็คือหมายถึงว่าตอนประมาณ6 โมงเย็นนี่ก็จะเป็นช่วงของการอาเจียนค่ะ ก็คือจะอาเจียนหนักมากแล้วก็ขมคอแค่กลืนน้ำลายไปก็ยังแบบเป็นกลิ่นขมคอค่ะก็เลยแบบเอยหนักเหมือนกันค่ะ
อยาก
แต่ท้องแรกเราไม่แพ้ใช่ไหม
ท้องแรกก็แพ้ค่ะแต่ว่าเหมือนท้องเนี้ยพอเราอายุเยอะมากขึ้น แล้วเหมือนร่างกายเราเหมือนถดถอยลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบร่างกายเหมือนไม่ค่อยสู้ด้วยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการด้วยมีคนอีกคนแรกด้วยมันยากไหมกับการที่แบบโอ้โหนี่ก็ท้อง
ก็ต้องขอขอบคุณสามีนะคะที่ <laughs> ผ่านทางกล้องว่าช่วยดูลูกช่วงนี้ค่ะสามีก็ช่วยดูลูกช่วยอุ้มลูกช่วยอ่านนิทานให้ลูกแล้วก็ช่วยอุ้มลูกเวลาที่แบบอยู่บนห้องแล้วลูกอยากลงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามีก็คอยช่วยดูด้วยค่ะ
เราต้องคุยกับคนแรกเยอะไหมอ่ะเพราะด้วยความที่แบบเนาะมีห่างกันเยอะด้วย
ไม่อยากตัวเราเหรอ
ก็ ห่างจากคนแรกก็น่าจะประมาณ3 ปีอะค่ะก็บอกเขาว่าเขามีน้องเขาก็รู้อะค่ะเขาก็จะมาลูบท้องก่อนเช้ากับเย็นแล้วก็มาหอมแก้มมาคิสน้องที่ท้องอะค่ะ
ไม่มีน้อยใจใช่ไหมแม่อุ้มไม่ได้
เขาเข้าใจนะคะเหมือนเด็กเขาเข้าใจเขาก็บอกว่าเอ้ยหมามียังอุ้มไม่ได้อะไรเงี้ยหมามีมีน้องอยู่ที่ในท้องอะไรเงี้ยค่ะเหมือน
ว่าท้องนี้ถือเคล็ดไหมคะถือเคล็ดไหมเคล็ด
ถือเคส
ด้วย
3 เดือนค่อยบอก
3 บอก
เออถือเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราอะเป็นคนมีลูกยากจริงๆเราก็อยากจะบอกข่าวทุกคนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า อย่างที่บอกไปกว่าจะมีลูกได้แล้วก็กว่าจะท้องอ่ะคือมันลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆนะคะในการทำ ICSI อะค่ะถ้าคนที่มีลูกยากหรือแบบคนที่ไข่น้อยก็จะรู้เลยว่าแบบ มันลุ้นแบบไม่รู้จะลุ้นยังไงทุกขั้นตอนจริงๆก็เลยถือเคล็ดนิดนึงค่ะ
อย่างเรื่องเพศเองสามารถบอกได้เลยไหมคะ อย่างเรื่องเพศเอง
อ๋อเพศใช่ไหมคะก็
หรือว่ารอลุ้นกันหรือว่าไงคะ
บอกได้หรือยังคะ
<laughs>
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นนะคะรอลุ้นค่ะ
รอลุ้นรอลุ้น เออ
แต่ก็เป็นเพศที่แบบว่าอยากได้อยู่แล้ว
ก็จะรู้กันอยู่ๆเนี่ยเหรอ เอออย่างลูกเองคนแรกเองคุณสาดูแลอย่างตัวเราเองนะคะต้องการการดูแลยังไงบ้างคะพี่บี
<laughs> เออสามีก็เข้าใจมากๆเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าแบบฮอร์โมนด้วยเราด้วยอะไรเงี้ยก็คือจริงๆอ่ะก็คือถ้าพักอยู่บ้านนี่คือนอนทั้งวันเลย
อ่าฮะ
สามีก็จะคอยมาถามว่าเออแบบโทรมาถามว่าเป็นยังไงอาการดีขึ้นหรือยังแล้วก็สามีก็จะคอย สั่งอาหารให้ค่ะตอนเช้าตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในระหว่างที่เขายังไม่ไปทำงานแล้วก็กลับมาจากบ้านค่ะ
พอท้องสองแล้วคุณสามีเปย์หนักกว่าเดิมไหมแม่
โอ้ยอยากให้เปย์เหมือนกันนะ <laughs> ยังเลยค่ะก็ยังเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มค่ะ
ภาระ